ฟาติ ป็อกบา ไดเออร์ นี่มันโมนาโกเวอร์ชัน reboot ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน .football อันซูฟาติ ดาวรุ่งที่เคยถูกวางให้เป็นทายาทเมสซี่ แต่วันนี้เขากำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้งกับโมนาโก บาร์เซโลนาตัดสินใจปล่อยยืมตัวเขาหนึ่งฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาดที่ สิบเอ็ด ล้านยูโร ดีลนี้ทำให้เขากลายเป็นแข้งใหม่รายที่ สาม ของโมนาโก ต่อจากเอริกไดเออร์และปอป็อกบา ที่ย้ายมาแบบไม่มีค่าตัว ทั้ง สาม คนจะถูกเปิดตัวกับสื่อในวันพฤหัสบดีนี้ โดยบาร์ซ่าจะช่วยจ่ายค่าเหนื่อยส่วนใหญ่ให้กับฟาติ และถ้ามีการขายต่อบาร์ซ่าก็จะได้กำไรไปด้วย ย้อนกลับไปเด็กชายจากกินีบิสเซาคนนี้เปิดตัวกับทีมชุดใหญ่บาร์ซ่าตอนอายุแค่ สิบหก ปี เขาลงสนาม หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นัด ยิงไป ยี่สิบเก้า ประตู คว้าแชมป์ลีกปี สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบห้า รวมถึงบอลถ้วยอีก สอง รายการ กับทีมชาติสเปนเขาลงเล่นมาแล้ว สิบเอ็ด นัด ยิงได้ สอง ประตู ผ่านเวทีบอลโลก สองพันยี่สิบสอง และเป็นแชมป์เนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสาม แต่ฤดูกาลล่าสุดเขาต้องเจอกับฝันร้ายจากอาการบาดเจ็บบ่อย ทำให้ลงเล่นได้แค่ สิบเอ็ด นัด ยิงไม่ได้เลย ก่อนหน้านี้ก็เคยถูกยืมไปเล่นให้กับไบรตันในพรีเมียร์ลีก ยิงไป สี่ ลูกจาก ยี่สิบเจ็ด เกม แต่ก็ยังไม่ดีขึ้น และนี่แหละคือโอกาสทองของเขาอีกครั้งในลีกเอิง โมนาโกอาจจะเป็นเวทีที่ฟาติรอคอยมาทั้งชีวิตเพื่อปลุกตัวเองให้กลับมาเป็นนักเตะระดับท็อปอีกครั้ง